คำเตือนสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก นะคะ พี่ๆคำเตือนนะคะ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ พี่ๆไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเลยนะคะ เอ่อ เอาล่ะค่ะพี่ๆเอ่อก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สูตรเราก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะใช้สูตร เอ่อ เราจะใช้สูตรบวกเจ็ดคงที่นะคะพี่ๆ เราจะยังยึดสูตรนี้อยู่นะคะ มาค่ะ งวดที่แล้วนะคะ เลขออกเป็น แปดสี่ห้าเก้า ใช่ไหมคะ เราจะใช้หลักหน่วยสิบร้อยนะคะ ในการหาเด่นก่อนนะคะพี่ๆ สูตรที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการหาเด่นนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะใช้เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งนะคะ เราจะใช้หลักหน่วยนะคะ ก็คือหนึ่ง เป็นสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะคะ เจ็ดบวกห้าเป็นสองนะคะ เราจะใช้เป็นหลักหน่วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เท่ากับว่าเราได้เด่นมาก็คือ หนึ่ง สอง หก นะคะ สูตรต่อไปนะคะ เป็นสูตรที่สองนะคะ พี่ๆ ก็คือ เราจะใช้ แปด สี่ ห้า เก้า นะคะ สูตรตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้หลักพันนะคะ บวกไปที่เจ็ดคงที่นะคะ จะเท่ากับ ห้า นะคะ หก บวกหนึ่งไปนะคะ บวกหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พี่ๆ เราก็จะมาเขียนตัวใหญ่เลยว่าเด่นคือ หนึ่ง สอง หก นะคะ เราก็จะจับคู่เลยนะคะ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก นะคะ หนึ่ง เจ็ด นะคะ พี่ๆ แล้วก็ หนึ่ง แปด นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด นะคะ ต่อไปจะเป็น หก ห้า อ่า หก หก มีเบิ้ลด้วย หก เจ็ด ก็ หก แปด นะคะ พี่ๆ ทีนี้จำนวนยังเยอะไปอยู่นะคะ พี่ๆ ซึ่งเราก็จะทำการตัดนะคะ เราจะใช้สูตรคล้ายๆกันกับสูตรที่สองนะคะ ก็คือ เราจะใช้หลักพันบวกไปที่เจ็ดคงที่นะคะ จะเท่ากับ ห้า หก เจ็ด หน่วยนี้นะคะ เราจะทำการบวกสามนะคะ แล้วก็ค่อยบวกหนึ่งนะคะ แล้วก็บวกหนึ่งปกตินะคะ พี่ๆ โอเคค่ะ เรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ ห้าเข้าไหม ห้า หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้าไม่เข้านะคะ หกนะคะ ก็คือ หนึ่งห้าห้าหนึ่งเลยนะคะ พี่ๆ หกหมดแล้วนะคะ เป็นเจ็ดนะคะ พี่ๆ เจ็ดก็เข้านะคะ เข้าหนึ่งหกกับสองห้า โอเค แปดไม่มีนะคะ เป็นศูนย์ ศูนย์เข้าไหม ศูนย์เข้าที่สองแปดนะคะพี่ ต่อไป หนึ่งก็คือหกห้านะคะ พี่ๆ โอเคค่ะ เราก็จะได้สโคปที่น้อยลงนะคะ ก็คือหนึ่งห้าเนาะ หนึ่งหก สองห้า หกห้า แล้วก็สองแปดนะคะ พี่ๆ พี่ๆสามารถแคปหน้าจอได้เลยนะคะ หรือสนใจอยากเข้ากลุ่มนะคะ สามารถทักมาได้ที่นี่เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ มีแอดด้วย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ